พอเราโตขึ้นเนี่ยเรามองความรัก เปลี่ยนไปไหมเราใจเย็นลงไหม
เปลี่ยนนะ เย็นลงเย็นลงคือ บางทีตอนเด็กเราแยกไม่ออกว่าเรา
อืม
คุยกันเพื่อเอาชนะหรือว่าเพื่อทำให้
เกมเนาะ
หรือเพื่อทำให้ความรักมันดีขึ้นครับหมายถึงว่าพอแต่ก่อนพอเราทะเลาะกันเราโกรธ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องอะไรที่ต้องคอนฟ lict ต้องคุยกัน เราจะไม่ทะเลาะกันเลยเพราะเราเอ้ยเขาเรียกเราจะไม่มีอารมณ์มาโกรธกันเลยเพราะเรารู้สึกว่าเธอก็อยากเธอก็แบบฉันก็รักเธอเธอก็รักฉันแล้วเราก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันไปรอดเป้าหมายเดียวกันนี่ก็แค่คุยกัน discuss กันและหาตรงกลางมันเหมือน คือสุดท้ายแล้วถ้าเราแบบรู้ว่าเรากำลังไปในทางเดียวกันจับมือกันผมมองว่าการเขาเรียกอะไรมันจะไม่ทะเลาะกันเหมือนตอนเด็กๆอะครับ
อืมเนาะ
ผมมันคืออะไรอย่างเงี้ย
พี่เคยได้ยินคำหนึ่งกับคำว่าในเรื่องของความรักเนาะเวลาเราคนเราคบกันเนี่ยมันต้องค่อยๆ compromise ไปซึ่งกันและกัน
ครับอืมอืม
ซึ่งไอ้เรื่องของการจับเข่าคุยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่พูดง่ายแต่ทำยากมากสำหรับไบร์ทไบร์ทคิดอย่างนั้นไหม
ครับ อืม ผมชอบคุยนะผมสำหรับผมผมมองว่า key ของความรักที่ดีที่จะอยู่กันไปได้นานๆคือผมก็แบบเหมือนแบบมีอ่านหนังสือด้วยแล้วก็แบบตกตะกอนเองด้วยผมรู้สึกว่าการพูดคุยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในทุกๆความสัมพันธ์ครับ
อืมอืม เนาะเราไม่ใช่หมอดูเนาะ
ใช่คือพูดอะไรขอให้หมายความแบบนั้น
อืม อ่า
และ เขาเรียกอะไรครับผมว่าเรื่องคือคุยกันอะไรกันแต่ว่าก็อย่าลืมว่าต้องรักษาน้ำใจกัน
อืมให้เกียรติกัน
ให้เกียรติกันแล้วก็พูดคุยกันแล้วก็อย่าลืมเป็นผู้ฟังที่ดีด้วย
อ่า
อย่าเอาแต่พูดเรื่องตัวเอง